และนี่ค่ะคืออาชีพที่น้องแพรใฝ่ฝันนะคะ Wine Sommelier เปรียบเสมือนผู้ครอบครองประสาทสัมผัสทั้งหมดเลยนะคะ ได้ชุดแต่ง Wide Body ยกสูงแบบนี้ไปเต็มๆพร้อมกับ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus กระบะ สี่ ประตูตัวเริ่มต้น แต่ว่าตกแต่งเปรียบเสมือน ไวน์ ออสเตรเลียเลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ติดต่อน้องแพรเลยนะคะ ฟอร์ดพรีเมียม ยินดีดูแลความพรีเมียมทุกเคสเลยนะคะ วันนี้ค่ะแพรวมี top secret นะคะของการตกแต่งรถสไตล์ Wide Body อเมริกันยกสูงแบบนี้มาฝากกันค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าแพรวนำความพรีเมียมอะไรมาฝากกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ทุกท่านทราบกันไหมคะว่าทำไมไวน์ออสเตรเลียถึงได้รับความนิยมจากคนทั่วโลกค่ะ เพราะว่าออสเตรเลียค่ะเป็นประเทศที่ผลิตวัตถุดิบชั้นดีเลยนะคะ มีองุ่นที่ดีส่งผลให้รสชาติค่ะ มีรสชาติที่ปานกลางไปถึงเข้มดุดัน outstanding มีกลิ่นของช็อกโกแลตเข้มๆ กาแฟ ไปจนถึงความเผ็ดของพริกไทยเลยนะคะ แพรกำลังหมายถึงรสชาติของการตกแต่งรถสไตล์ Wide Body นั่นเองค่ะ วันนี้แพรนำมาฝากกันนะคะ กับประสาทสัมผัสทั้งหมดของการแต่งรถสไตล์ Wide Body ค่ะ เหมือนกับ ไวน์ ออสเตรเลียกันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ค่ะแพรนำมาฝากกันนะคะ กับชุดแต่งดุดัน outstanding เข้ม โดดเด่นบนท้องถนนและไม่ซ้ำใครเลยนะคะ แพรจะพาไปชมทีละจุดกับไฮไลท์ของเขา พร้อมกับ detail เรียบแต่เท่ มีสไตล์แล้วก็มีระดับมากๆ กับเจ้าคันนี้ค่ะ มาพร้อมกับ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus กระบะ สี่ ประตูตัวเริ่มต้น แต่ว่าตกแต่งเปรียบเสมือน ไวน์ ออสเตรเลียเลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ประสาทสัมผัสแรกเลยนะคะ ความโดดเด่นแล้วก็ outstanding ของชุดแต่ง Wide Body นั่นเองค่ะ มีความแข็งแรงมากๆเลยนะคะ body ของรถดูกว้างขึ้นนะคะ ออกจากตัวรถเดิมนะคะ อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ นิ้วนะคะ รูปลักษณ์ทำสีดำแบบนี้โดดเด่น ดุดันแล้วก็เคร่งขรึมมากๆเลยค่ะ แต่งน้อยๆนะคะ แต่ว่าแต่ละชิ้นเนี่ยพรีเมียมแล้วก็ชัดเจนโดดเด่นมากๆเลยค่ะ ชุดแต่ง Wide Body นะคะ จะมีเอกลักษณ์นั่นก็คือด้านหน้าที่มีกระจังขนาดใหญ่นะคะ เป็นสไตล์ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นั่นเองค่ะ ทำฟอนต์แล้วก็ทำสีค่ะ เป็นสีดำด้านเนื้อ matte แบบนี้ทั้งชิ้นเลยนะคะ พร้อมกับอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ เป็นไฟรูปตัว C ที่เป็นเอกลักษณ์ของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นั่นเองค่ะ อีกที่สองนะคะประสาทสัมผัสที่สองค่ะที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือไฟนั่นเองค่ะ ไฟค่ะถูกปรับเปลี่ยนไฟใหม่นะคะ เป็นรูปแบบของไฟมาสแตงเต็มระบบนะคะ มีครีบฉลามมีไฟ Daytime Running Light พร้อมกับลูกแก้วด้านใน เพิ่มสีสันให้กับไฟหน้ามากยิ่งขึ้น แล้วก็โดดเด่นโฉบเฉี่ยวเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ติดตั้งไฟตัดหมอกให้เพิ่มเติมด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้เดิมทีไม่มีมาจากโรงงานนะคะ มาต่อที่ประสาทสัมผัสที่สามบ้างนะคะ นั่นก็คือล้อแม็กยางนั่นเองค่ะ ช่วงล่างนะคะน้องแพรยกสูงถึง สอง นิ้วนะคะ พร้อมกับติดตั้งช่วงล่างเสริมความแข็งแรงให้กับตัวรถเดิมนะคะ นั่นก็คือส่วนแรกเป็นปีกนก Profender นะคะ แล้วก็ชุดโช้คของ Profender จับคู่ทำงานร่วมกันนะคะ เพิ่มศักยภาพในการขับขี่ เวลาลุยออฟโรดนะคะ การเข้าโค้งด้วยความเร็ว ตัวนี้เอาอยู่แน่นอน แต่ว่าต้องขับขี่โดยผู้ชำนาญการในการขับขี่ด้วยนะคะ หมายความว่าเอารถอยู่ มีความชำนาญในการขับขี่ด้วยความเร็วด้วยนะคะ แล้วก็มีความชำนาญการในการขับขี่ล้อโตแบบนี้นะคะ สไตล์มีการแบบนี้ด้วยนะ ยางเป็นยาง mud terrain นะคะ แบบนี้เลยน้องแพรวออกแบบให้นะคะ แล้วก็ออฟเซ็ตยางเนี่ยจะลบถึง สี่สิบสี่ ทำให้ซุ้มยางนะคะ ดูเต็มกับชุดแต่ง วายบอดี้ มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ด้านท้ายนะคะจะเห็นว่าไม่ถูกตกแต่ง roll bar เหล็กเลยนะคะ เพราะคันนี้ค่ะถูกออกแบบมาให้เรียบ ดูมี detail แต่ว่าดุดันนะคะ สไตล์ความเท่ยังคงอยู่ไว้เหมือนเดิมนะคะ ปรับเปลี่ยนไฟให้นะคะ เป็นไฟท้ายเช่นเดียวกับไฟหน้านะ ไฟท้ายเป็นรูปตัว J ทั้งโคมดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ เพิ่มเติมมิติของรอบคันมากยิ่งขึ้น ติดตั้งกาบฝาท้ายพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านท้าย เท่ๆ cool ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กันชนท้ายเหล็กสไตล์ออฟโรดแบบนี้นะคะ ทั้งชิ้นทั้งหมดนี้นะคะน้องแพรว cover ให้กับตัวมูลค่าของรถเรียบร้อยแล้วนะคะ มีความแข็งแรงใช้งานได้รถดูดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มความดุดันของตัวรถมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และนี่ค่ะเป็นอีกหนึ่งสไตล์ของการตกแต่งสไตล์ wide body นะคะ ยอดนิยมมากๆนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจก็สามารถแจ้งน้องแพรวได้เลยนะคะและนี่ค่ะคืออาชีพที่น้องแพรวใฝ่ฝันนะคะ Wine Sommelier เปรียบเสมือนผู้ครอบครองประสาทสัมผัสทั้งหมดเลยนะคะ และก็เปรียบเสมือนค่ะการตกแต่งรถยนต์นั่นเองค่ะ การตกแต่งรถยนต์แต่ละสไตล์นะคะ อาจจะไม่ซ้ำกันหรือมีคล้ายกันบ้างนะคะ นั่นอยู่ที่การพูดคุยนะคะ แล้วก็สอบถามความต้องการของพี่ๆแต่ละท่านนั่นเองค่ะ ว่ามีลักษณะการขับขี่แบบไหนนะคะ มีไลฟ์สไตล์การขับขี่แบบไหน เน้นใช้งานแบบไหนนะคะ แล้วก็ผู้ขับขี่มีความสามารถหรือว่าความชำนาญการแบบไหนในการขับขี่นั่นเองค่ะ เราจะได้ออกแบบรถดีๆร่วมกันแบบนี้นะคะ แล้วก็เท่ๆ มีสไตล์โดดเด่นตาม character ของพี่ๆแต่ละท่านนั่นเองค่ะ ในเรื่องของหน้าที่การตกแต่งชุดแต่งของรถต่างๆนะคะ น้องแพรวค่ะจะนำความพรีเมียมของ accessory แต่ละชิ้นนะคะ มาให้พี่ๆอย่างเต็มคัน แล้วก็ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลน้องแพรว cover ไว้ให้กับการตกแต่งรถยนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะคะ นี่เป็นความใฝ่ฝันของแพรวเลยนะคะ ที่จะเป็นผู้ครอบครองประสาทสัมผัสทั้งหมดพร้อมกับการแต่งรถดีๆแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับการตกแต่งชุดแต่ง Wide Body สไตล์อเมริกันยกสูง วายบอดี้ แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนต้องการประชาสัมพันธ์ที่ดี หรืออยากได้ ไวน์ ออสเตรเลียที่น้องแพรแนะนำไปติดต่อน้องแพรเลยนะคะ ฟอร์ดพรีเมียม ยินดีดูแลความพรีเมียมทุกเคสเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพบกัน อี พี ถัดไปนะคะ น้องแพรจะนำสิ่งดีๆ แล้วก็รถยนต์เท่ๆอะไรมาฝากกันบ้าง ฝากติดตามรับชมด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ